สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ช่องเพื่อการเติบโตภายในและการพัฒนาตัวเอง ครั้งนี้นะครับผมขอนำหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเป็นของสำนักพิมพ์ โอ เอ็ม จี ซึ่งผมชื่นชอบมากๆนะครับ เล่มนี้เป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองที่เกี่ยวกับตัวตนภายในจริงๆ เล่มนี้ชื่อภาษาไทยคือ พลังแห่งการเพิ่มความนับถือตัวเอง ส่วนชื่อภาษาอังกฤษก็คือ How to Raise Your Self-Esteem ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ ชื่อ ดอกเตอร์ Nathaniel Branden ซึ่งเป็นผู้ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งจิตวิทยาการสร้างความนับถือตัวเอง เขาได้เขียนอธิบายรายละเอียดแบบเยอะมากๆเลยนะครับ แถมยังมอบเวิร์กช็อปในเกือบทุกบท ทำให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกถึงการเพิ่มพลังในการนับถือตัวเองให้สูงขึ้นอีกด้วย ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมอาจจะนำกระบวนการทั้งหลายมาเล่าให้ฟังเป็นข้อๆเลยก็ได้ เอาละครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น มาดูคำว่า self esteem กันก่อนว่ามันหมายถึงอะไร self esteem เนี่ยมันคือการนับถือตัวเอง ซึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆในการที่จะทำให้เรามีความสุข อธิบายง่ายๆก็คือ การรักตัวเอง ยอมรับในตัวตนของเรา ไม่ต่อว่าต่อตัวเอง และสามารถเห็นคุณค่าในตัวเองได้อย่างเต็มที่ อันที่จริงนะครับ เราทุกคนต่างก็มีการนับถือตัวเองอยู่แล้ว เพียงแต่ระดับอาจจะไม่เท่ากัน แต่ก็สามารถเพิ่มเติมได้เสมอด้วยการฝึกฝน เมื่อเรามีความนับถือตัวเองเป็นอย่างดีแล้ว เราจะมีโอกาสที่จะพร้อมในการเผชิญอุปสรรค สามารถต้านทานแรงกดดันและความทุกข์ยากทั้งหลาย คุณจะสร้างสรรค์งานและโอกาสเพื่อประสบความสำเร็จได้มากขึ้น รวมทั้งกล้าคิด กล้าฝัน กล้าเติบโตทางจิตวิญญาณได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย ที่สำคัญก็คือมันจะดึงดูดผู้คนที่มีความนับถือตัวเองในระดับสูง เพื่อส่งเสริมให้เข้ามาหาเรามากขึ้น และทำให้เราปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ และเป็นที่รักของผู้อื่นด้วยเช่นกัน และมันจะทำให้เราได้เบิกบานกับชีวิต ตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่น มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น ต่อไปนี้ผมจะนำวิธีการเพิ่มความนับถือตัวเองมาเล่าให้ฟังบางส่วนนะครับ ข้อที่หนึ่ง การรู้จักและยอมรับตัวเอง หลายคนอาจจะแปลกใจว่ามีใครบ้างเหรอที่ไม่รู้จักตัวเอง มีคนเป็นจำนวนมากที่ไม่ได้รู้จักตัวเองอย่างแท้จริง บางครั้งเราทำพฤติกรรมบางอย่างที่ต่ำกว่าศักยภาพของตัวเอง เพื่อเรียกร้องบางอย่าง เช่น อาจจะเป็นการเรียกร้องความสนใจหรือความต้องการที่จะถูกรัก สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องเลิกโกหกตัวเอง อย่าทำสิ่งต่างๆที่ต่ำกว่าศักยภาพของตน เพียงเพราะกังวลกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นที่มากเกินไป หมั่นเอ่ยคำชื่นชมและเห็นคุณค่าของเรา อาจใช้เวลาสำรวจตัวเอง หรืออาจเป็นการพูดคุยเพื่อให้กำลังใจตัวเองในกระจกก็ได้ ยกตัวอย่างคำดีๆ เช่น เธอเก่ง เธอมีศักยภาพ เธอยอดเยี่ยม เป็นต้น ข้อที่สอง ใช้ชีวิตอย่างรู้ตัว หัวข้อนี้เหมือนว่าในตัวของทุกๆคนนั้นจะมีภูมิปัญญาภายในที่คอยส่งสัญญาณเพื่อบอกให้เราทำบางสิ่งบางอย่างตลอดเวลาอยู่แล้ว เมื่อเราได้ลงมือทำสิ่งต่างๆตามเสียงในใจนั้น เราจะมีความสุขเพิ่มขึ้นในทุกๆด้าน ยกตัวอย่างเช่น นายแพทย์อายุ สี่สิบสอง ปีผู้หนึ่ง เขาทำงานได้ประสบความสำเร็จ มีภรรยาที่รักมากและมีลูกสองคน แต่ตัวเขาเองกลับรู้สึกเหมือนว่าชีวิตขาดอะไรบางอย่างไป สิ่งที่เขาค้นพบต่อมาก็คือ ความฝันในวัยเด็ก ซึ่งเป็นเรื่องของการเขียนหนังสือ เขาใช้เวลาทั้งหมด สาม ปีครึ่ง หนังสือจึงได้รับการพิมพ์ครั้งแรก และประสบความสำเร็จพอสมควร จนต่อมาเล่มที่สองกับสาม กลับประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้น สุดท้ายเขาก็เกษียณจากการแพทย์เพื่อมาเขียนหนังสือเต็มเวลา ซึ่งทำให้เขามีความสุขมากกว่าการรักษาผู้คนซะอีก ข้อที่สามนะครับ ปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกผิด ในบางครั้งเราอาจจะเผลอทำสิ่งที่ขัดกับความเชื่อของตัวเอง หรือการที่เราพยายามเป็นคนดี แต่เราก็ไม่ควรตำหนิหรือต่อว่าตัวเองมากเกินไป เพราะจะทำให้ความนับถือตัวเองลดต่ำลง สิ่งที่เราควรทำเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกผิดจึงได้แก่ การยอมรับ อย่าปฏิเสธ หรือหาข้ออ้างใดๆสำหรับการกระทำของเรา การแสดงความเสียใจ ถ้ามีใครก็ตามที่ได้รับผลกระทบจากเรา การลงมือแก้ไข ความเสียหายที่เราก่อให้เกิดผลเสียให้ได้มากที่สุด การให้คำมั่นกับตัวเองว่าจะไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้อีกแล้ว และข้อสุดท้ายคือการเต็มใจในการหาสาเหตุที่เราแสดงพฤติกรรมแบบนั้นออกไป และข้อสำคัญที่ผมอยากจะเน้นย้ำตลอดก็คือว่า อย่าต่อว่าตัวเอง ไม่ใช้คำพูดอย่างเช่น ผมเป็นคนขี้เกียจอย่างร้ายกาจ เพราะสิ่งเหล่านี้นะครับจะไม่ได้ช่วยทำให้คุณเพิ่มความนับถือตัวเองขึ้นเลย ข้อที่สี่ หลอมรวมตัวตนในวัยเยาว์ สำหรับหลายคนอาจจำได้ว่า ตอนเราเป็นเด็กตัวเล็กๆต้องประสบความยากลำบากอะไรมาบ้าง เช่นคุณอาจหวาดกลัวกับผู้ปกครองที่เข้มงวด คิดว่าตัวเองไม่เป็นที่ต้องการหรือรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รัก กลายเป็นว่าเป็นเราเองที่ไม่อยากพูดถึงไม่อยากนึกถึงตัวตนตอนที่เป็นเด็กเล็กๆคนนั้น ทราบหรือไม่ครับ การที่เราปฏิเสธตัวตนในวัยเด็ก กลายเป็นว่าตัวเราซึ่งเป็นผู้ใหญ่ในตอนนี้ก็ทอดทิ้งเด็กคนนั้นในอดีตเช่นเดียวกันไม่ต่างกับผู้ใหญ่คนไหนเลย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือ มีแนวโน้มที่เราเองจะถูกปฏิเสธจากความสัมพันธ์ใดๆทั้งหมดในปัจจุบันด้วย ผมมองว่ามันน่ากลัวนะครับ ส่วนวิธีการแก้ไขก็คือให้เรานั่งเงียบๆคนเดียว หลับตาลง สร้างภาพจินตนาการถึงตัวตนของคุณในวัยเด็ก ว่าตอนนี้เด็กคนนั้นมาปรากฏตัวอยู่หน้าคุณ ให้คุณโอบกอดเด็กคนนั้น พูดคุย ปลอบโยนเด็กน้อยในตัวคุณ บอกเขาว่าไม่เป็นไรแล้ว คุณจะรักและทนุถนอมเขาเอาไว้ เพราะเด็กคนนั้นเป็นคนที่สำคัญที่สุด จากนั้นก็จงบอกเด็กคนนั้นว่า เธอเป็นส่วนหนึ่งของฉัน วิธีการนี้นะครับสามารถใช้กับตัวตนวัยรุ่นที่คุณอาจจะเคยมีประสบการณ์ไม่ดี ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่เคยผิดพลาดมา เพราะช่วงวัยรุ่นก็น่าจะเป็นช่วงที่สับสนมากเช่นเดียวกันในชีวิตของคนคนหนึ่ง อย่าลืมใช้วิธีนี้พูดคุยปลอบโยนตัวตนวัยรุ่นของคุณ อย่าทิ้งเขาไว้นะครับกับความเจ็บปวด โอบกอดเขาและบอกเขาว่า เธอเป็นส่วนหนึ่งของฉัน ข้อที่ห้าใช้ชีวิตอย่างรับผิดชอบ เราต้องรับผิดชอบการกระทำทุกอย่างที่เราทำถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีและต้องยอมรับเช่นกันว่าคนเราสามารถที่จะผิดพลาดกันได้ ไม่จำเป็นจะต้องหาข้อแก้ตัว เพราะการที่เราหาข้อแก้ตัวจิตใต้สำนึกจะระลึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด และก็มีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์เดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก การรับผิดชอบต่อตัวเองเป็นการสร้างความนับถือที่สำคัญมาก การหลีกเลี่ยงไม่ยอมรับคือการที่เรามองตัวเองว่าตกเป็นเหยื่อและมอบอำนาจให้แก่ผู้อื่นมาควบคุมตัวเรา จงรับผิดชอบแก้ไข ดึงพลังอำนาจทุกอย่างกลับมาที่ตัวเองและเติบโตขึ้นนะครับ ข้อที่หก ใช้ชีวิตอย่างที่คุณเป็น คนเรามักจะถูกกรอบที่ตีขึ้นจากผู้ใหญ่หรือสังคม เป็นผู้ควบคุมและเลือกว่าเราควรทำสิ่งไหนและไม่ควรจะทำสิ่งไหน นั่นทำให้หลายครั้งเราไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง เพียงเพราะอยากจะได้รับการยอมรับจากผู้อื่น จากเพื่อนหรือว่าจากสังคม เรามักกดข่มความต้องการของตัวเองอยู่สม่ำเสมอ เราเรียนรู้ที่จะแกล้งตายเพื่อความอยู่รอด ถ้าเรามัวแต่สนใจว่าคนอื่นต้องการอะไรคิดอะไร จะไม่มีทางเลยนะครับที่เราจะสามารถเข้าถึงตัวตนของตัวเองอย่างแท้จริง จริงอยู่นะครับว่าการที่เราเป็นตัวของตัวเองนั้นจะต้องอาศัยความกล้าอย่างมาก แต่เมื่อทำได้ก็อาจจะไม่เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนที่แวดล้อมเราอยู่ก็ได้ แต่ไอการที่คุณซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะครับ จะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่สามารถนับถือตัวเองได้อย่างแท้จริง ข้อที่เจ็ด ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ การนับถือตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวหรือการหลงตัวเอง ในทางตรงข้าม ผู้ที่มีความเคารพตัวเองสูง เขาก็มีแนวโน้มที่จะปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ เมตตาและกรุณาเช่นเดียวกัน ที่จริงนะครับ ระบบจริยธรรมของสังคมก็มักจะมีแนวโน้มให้ผู้คนละทิ้งและเสียสละตัวเอง และให้วางความต้องการของตัวเองไว้ก่อน ตั้งแต่เด็กๆ เรามักจะถูกตีกรอบให้เชื่อฟังให้เป็นเด็กดี โดยที่หลายๆ ครั้งตัวเราเองก็ไม่ได้ต้องการจะทำแบบนั้นสักหน่อย และเราก็ไม่กล้าที่จะอธิบายต่อผู้ใหญ่เหมือนกัน ผู้เขียนกับผมนะครับเชื่อว่า ความเชื่อเหล่านี้ไม่เป็นผลดีต่อสภาวะอารมณ์ของบุคคลใดๆเลย อันที่จริง เราควรเคารพความคิดเห็นต่อผู้อื่น ไม่โต้แย้ง ไม่โต้เถียง หากคุณอธิบายตามสิ่งที่เชื่อมั่นแล้ว คนคนนั้นอาจจะเห็นต่าง ก็ให้คุณหันกลับมาถามใจตัวเองว่า เราควรที่จะเลือกทางไหน ซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นการทำความต้องการของผู้อื่นก็เป็นได้ การเคารพความเห็นของตัวเองและของผู้อื่น ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ควรซื่อสัตย์กับตัวเองอยู่เสมอด้วยเช่นเดียวกัน ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าหนังสือเล่มนี้มีกระบวนการจำนวนมากเพื่อช่วยในการปลดล็อกให้กับผู้คนที่ไม่ค่อยมีความนับถือตัวเอง โดยส่วนใหญ่จะเป็นการเขียนนะครับเพื่อพูดคุยโต้ตอบกับตัวเองและจะช่วยให้ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ปลดล็อกสิ่งต่างๆที่ปรากฏในชีวิตและคุณไม่ได้ต้องการมันเลย เอาละครับ ที่ผมนำมาเล่านะครับเป็นเพียงเสี้ยวเดียวของหนังสือเล่มนี้นะครับ หากคุณมีเวลาก็ลองไปศึกษาและสามารถที่จะเยียวยาตัวเองได้จากกระบวนการทั้งหมดในเล่ม หวังว่าเนื้อหาในครั้งนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ทุกๆ ครั้งนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีนะครับ